ดีครับ วันนี้ลุงมาอยู่ที่ สถานปฏิบัติธรรมวัดภูคำ นะ เงียบสงบดีด้วยครับนะ เป็นวัดที่เงียบมากมากเลย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสงบวิเวก อยู่ในอำเภอด่านช้าง อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี เนี่ยวันนี้ลุงมาอยู่ที่วัดนี้ ลุงพากลับมาที่วัดภูคำอีก บางคนก็เคยดูคลิปที่ลุงทำไว้แล้ว แต่ลุงขอแนะนำนะว่าเงียบจริงๆ ไอ้ตรงนี้ห้องปฏิบัติธรรม ไม่ต้องกลัวฟ้ากลัวฝนนะ ใครที่สนใจนะครับ สนใจที่จะปฏิบัติธรรม วันนี้วันพระด้วย มีคนมาปฏิบัติธรรม มาเป็นหมู่คณะ มาเป็นหมู่คณะ ตรงโน้นเป็น โรงครัว เนี่ยเห็นแม่ชีเดินอยู่ แม่ชีจะมีหลายรูปครับนะ เดี๋ยวเราไปหาหลวงพ่อกัน เนี่ยกุฏิหลวงพ่ออยู่ตรงนู้น เมื่อกี้ลุงโทรหาหลวงพ่อแล้ว ตรงนี้ก็เป็นลานสวดมนต์เย็น เงียบครับเงียบมากๆคนที่จะปลีกวิเวก หรือคนที่ชอบสถานที่สัปปายะ <laughs> โอ้ย เงียบวังเวง ที่อื่นเขามีหรูหราหมาเห่าที่นี่เงียบจนหมาเห่า โอ้โห เฮ้ย <laughs> หิวไม่กวาดครับ <laughs> อุ้ยตาย เข้าเขต เข้าเขตหลวงพ่อไม่ได้ครับ หลบก่อน <laughs> ไม่ได้เลย หมามันดุ คือถ้าเข้าไปในเขตหลวงพ่อ เขตกุฏิหลวงพ่อมันดุ มันไล่ตามเราด้วย <laughs> เอ้ย เอ็งนี่ ข้าจะมาหาหลวงพ่อ โอ๊ย ไม่ได้ ต้องไปให้แม่ชี <laughs> โอ้ อะไปดูที่อื่นกันก่อน เห็นไหมมันเงียบมากๆ คือที่นี่เขาจะมีเห็นไหมมีไม้กวาด ไม้กวาดกวาด ดูนะเอี่ยม ดูบริเวณลานวัด คือเขาจะปฏิบัติธรรมมีช่วงปฏิบัติมีช่วงทำความสะอาด มีแม่ชีเป็นพี่เลี้ยง ทางโน้นเป็นที่อยู่ของแม่ชี ตรงที่รถลุงจอดนะถัดไปนะเป็นที่อยู่ของแม่ชีเป็นกุฏิสองชั้น แล้วตรงนั้นเป็นวิหารพระธาตุแล้วก็โบสถ์สีเหลืองๆนั่นนะ โบสถ์สีเหลืองๆรายละเอียดลุงมีอยู่ในคลิปที่ลุงเคยทำไว้ นะลุงก็ขอแนะนำครับใครที่แบบโอ้ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเลยมาที่นี่ครับวัดพุคำ นะวัดพุคำ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวเราไปดู สายปฏิบัตินะครับ ผัสสะ นะ จับผัสสะ
สวัสดีค่ะหมอ
สวัสดีจ้าทุกคนหลวงพ่อไปไหน
อยู่ มันไม่ใช่ขายของ
ไม่ชี ตามให้หน่อยสิ <laughs>
ไม่ได้นะ
นัดแต่โทรแล้วติดแล้วแต่ไม่รับเมื่อกี้เดินไปไอ้แม่ลูกอ่อนมันไล่กัด
ก็อยู่ในนั้นแหละ
ก็ไปไม่ถึงไอ้แม่ลูกอ่อนมันไล่กัดมันลุมเลยอ่ะ มันห่วงเข้าเขตหลวงพ่อไม่ได้
ไอ้ผ้าปูเขามีป่ะดูผ้าปูด้วย
ก็ลุงขอแนะนำนะคือที่พักสะดวกสบายเนี่ยคนมาถือศีลปฏิบัติธรรมกันเยอะ เนี่ย
ไปด้วยกันที่
คือโรงอาหารก็เอี่ยมสะอาด เนี่ยเห็นไหมที่อยู่ของแม่ชีผู้หญิงก็มาได้เลยครับอุบาสกอุบาสิกา มันร่มรื่น เงียบสงบ มากันนะครับนะนี่ต้นสาระสวยไหมต้นสาระ
นี่เขามีน้ำตก
สาระออกดอก นะ
เดนมาร์กมีชาวต่างชาติ อยู่ด้วยก็ทำน้ำตก
มีลานน้ำตกด้วย นะ โอ้หลวงพ่อทำงาน
เนี่ยดูน้ำตก
นะ โอ้หลวงพ่อเดินอยู่นะครับทำงานเดินขยโยกขยเยกแล้ว
ปวดมากตอนนี้แล้วที่
โอ้โหหลวงพ่อกำลังทำใหม่ครับ คือหลวงพ่อเป็นพระนักพัฒนานะครับ เป็นพระนักพัฒนาสวัสดีครับหลวงพ่อ <laughs> ไลฟ์สดอยู่ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อทำอะไรครับ
กำลังมาเท พื้น
ฮะ
ทำที่กุฏินะ
ทำพื้นกุฏิ
ตรงนั้น
โอ้โห
เทปูนนะ
นี่คือพระนักพัฒนาครับนะฮะโอ้หลวงพ่อ
ไม่กัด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  เขารู้ว่าหมอชาติมาเขาก็เลยมาเยี่ยม
หลวงพ่อเสียว
Go.
เราอยู่กับหลวงพ่อมันไม่กัดแต่เมื่อกี้มันไล่ผม
มันไม่กัด โอเคหมอชาติเดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวดูเรื่องกุฏิหลวงพ่อทำกุฏิ คือวัดเนี่ยอยู่บนเขา คือข้างล่างเป็นกุฏิหมดเลยครับ
ด้านล่างห้องพักข้างบนก็นั่งชมทิวทัศน์ได้นะ
โอ้โห
ชมดูทิวทัศน์
สวยครับ
ต้องซูมหน่อยต้องซูมหน่อย
นู่นโอ้โหนู่นนะครับมองเห็นทิวเขานู่นไง นะ นะ
ทิวทัศน์สวยงามมาก
คือ
นิวซีแลนด์สอง
นิวซีแลนด์2 <laughs> คือวัดเนี่ยจะอยู่บนเขา โอ้โหมีที่นั่ง มามีชิงช้าสวรรค์ด้วย อันนี้คุณหมอ อยู่ประเทศหลวงพ่อคุณหมอเขาอยู่ประเทศอะไรนะ
อังกฤษอังกฤษอังกฤษ
คุณหมออยู่ประเทศอังกฤษ Hello ไลฟ์สด
เจนนี่
Hello. You okay?
ให้เขาพูดบอกถึงคนอังกฤษเนี่ยนะ
บอกหน่อยว่าเป็นยังไงมาถึงนี่
<laughs> Not photogenic. <laughs>
อันนี้คุณหมอ
You say something for the where you come.
อังกฤษก็ดูอยู่
Oh, I come from England. I come from a place called Leeds in Yorkshire. Beautiful, as beautiful as Phukam. <laughs> Very scenic here, and I love it in Phukam. Thank you.
คือคุณหมอเนี่ยท่านปลดเกษียณนะท่านเป็นหมอเป็นพยาบาล
อายุ 71แล้ว
อายุ 71 แล้วครับ อยู่ที่ประเทศอังกฤษ พอปลดเกษียณมาท่านก็มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่เนี่ยครับ อยู่ที่ประเทศไทย ท่านรักประเทศไทยแล้วก็รักในการปฏิบัติธรรม นะครับ ลุงขอแนะนำครับ ใครอยากหาที่สัปปายะที่เงียบสงบ นะครับ ที่นี่ครับวัดพุคำ นะครับ เชิญชวนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวลุงไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อกัน บ๊ายบายครับ